สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะจ้าเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมละจ้า บรรยากาศเช้านี้ที่โดม หลังจากเมื่อคืน รถแห่เราได้ออกงานเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนรถแห่ทำการแสดงแล้วเมื่อคืน กลับมาฮอดบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วพี่น้องห้าทุ่มพอดี งานเจ้าภาพงานบวชเพิ่น งานด่วนอีกแล้ว เงียบเหงาจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีงาน ก็เลย ทีมงานบางส่วนเพิ่นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน สิอยู่นี่ก็มีแต่แม่นุ่ยกับพ่อแหลม กับคอนวอย เพราะว่าเพิ่นสิรอเฮ็ด เฮ็ดฉากเนาะ ป๋าอำนาจสิพาเฮ็ดฉาก ก็เลยอยู่นี่จักเจ็ดแปดคนนี่ล่ะ แล้วก็ทีมอาจารย์นักดนตรีสองสามคนบ่ที่เพิ่นบ่กลับบ้าน แต่ว่าเราก็สิเริ่มทำการซ้อมอีกแล้ว อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็สิแกะเพลงแล้วเราสิมีไลฟ์สดอีกวันที่สิบเนาะพี่น้อง วันที่สิบกับวันที่สิบห้าไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้อง ติดตามเบิ่งรายละเอียดทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะจ้าเนาะ เมื่อคืนได้ยินบอสเกินๆมาแล้ว สิเป็นมหากรรมมหกรรมรถแห่บ่สิมีผู้ใดแน่นั่น แต่ที่แน่ๆแม่นุ่ยได้ยินมาแล้วว่ามีไผแหน่มีอันแฮกแฮกภานุพงษ์อิหยังนี่ล่ะถ้าจำบ่ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อกับบิวบ่หลายๆผู้หลายๆคนรถแห่วันที่สิบวันที่สิบห้ามหาสมปองเพิ่นก็สิมาอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากมาแก้มือ เพิ่นอยากร้องเพลงคู่แอนอรดีเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็เบิ่งแยงสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดบ่เพิ่นเอิ้นโรคระบาดบ่กะโอ้ยพี่น้องไปไสมาไสก็ยากระวังโตยากบ่ทันมีไผตื่นดอกจ้ะมีแต่แม่นุ่ยกับพ่อแหลม แม่นุ่ยก็เมื่อวานบอสสั่งว่าแม่มื้ออื่น แม่เฮ็ดแนวกินให้อาจารย์นักดนตรีเด้อเฮ็ดจักหม้อน้อยๆพอเพิ่นได้อยู่ได้กินเพิ่นสิเริ่มเข้ามาแกะเพลงว่าซั้นแม่นุ่ยก็เลยลุกต้องลุกมาทำหน้าที่เฮ็ดแนวกินไว้แล้วหุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิตื่นมากินเองล่ะเนาะทางพู้นก็สิเป็นคอนวอยเพิ่นพากันกางเต็นท์นอนอยู่พู้นพี่น้องบรรยากาศดีมื้อนี้ลมวีวีจักหน่อย แต่ว่าก็แดดร้อน แดดร้อนแดดร้อนแต่ว่าก็มีลมอยู่ เงียบซีรี นี่ปานบักหอยไข่ เมื่อกี้เห็นอีพ่อแวบๆ เลาสิไปทางใดมาทางใด ผู้เฒ่านี่นอนดึกปานใดก็ตื่นเช้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เวทีนี่ก็อลังการงานสร้าง ใหญ่เลิศเลอเปอเซอขนาดนี้พี่น้อง คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยามเช้าพี่น้อง
จะไปไหนคือตื่นแต่เช้าแท้
ยามเช้าง่ายแก่ จะไปเยี่ยม
เยี่ยมใคร
ไปเยี่ยมปลา
ติทำไมไปเยี่ยมคนคือไพ่กะสั่ง
ตั้งปลานี่ก็ได้
ฮะ
มันจะฟ้องเขาเบื้องก่อนอย่างนี้
หันหน้าคุยนี่แม่ล่ะ คือหันหลังคุยคือคนสั่งกันแท้ สิไปแล้วบ่นั้น
หน้าบ่รอแล้วบ่จะออกมาสู่กันเลย
<laughs> ตาแดงเลยนั่น
ฮะ
ตาแดงเลย
โอ้
ข้างมันถือกันนี่นะ
แกงเนี่ยมันแสบเจ้าเนาะ
<laughs> พี่น้องเมื่อคืนเลยอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เราเฒ่าแล้วเราจำบ่ได้ เราว่ามืดตึ๊บเลย เราคิดบ่ออกเลยเมื่อคืนนี่ คิดเนื้อเพลงบ่ออกแม่นบ่พ่อ
มันขึ้นเพชรแล้ว
<laughs> ธรรมดาล่ะพี่น้อง เราเกิดโดนแล้วเนาะ สิเจ็ดสิบสามแล้ว ความจำก็
มันเข้าฟิตมันเข้าฟิต
อ่า อันจั่งพ่อนี่ต้องให้เวลาเลาคิดก่อน บ่แม่นว่าสิมาจู่โจมเลา คือต้องจูนเลาก่อน
พอใจ
หือ
พอใจของเธอหรือยังเพิ่นว่า ไม่ยังเนาะบ้านนี่
<laughs>
ธรรมดามันพอใจหรือยังสาวจัน
ไม่อยากอย่าคิดสงสารนั่นตั่ว ขึ้นต้นน่ะ
บ่ พอเคยเขานี้
ฮะ
พอใจขอหรือพอใจ
ฮะ
พอใจหรือยัง
<laughs> ฮอดปานนี้ยังคิดบ่ออกอยู่พี่น้อง เฒ่าปานนี้ตั้งแต่มื้อคืนนี้
พอใจหรือยังสาวจัน
นอนกว่าสินอนหลับจ่มว่าซั้น แม่นุ่ยว่าถ้าร้องบ่ถูกอย่าไปร้องนำเพิ่นเด้ออยากอายซั้นดอก
พอใจหรือยังสาวจันหรือฝันหาสายคนใหม่ที่บ่ต่อมัน
อืม
มันบ่บ่มีสัมผัสมันก็ไปบ่ได้หรอกพอใจของเธอหรือยัง
เอ้า พ่อคือบ่เอาเพลงที่พ่อถนัด ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินไปจั่งซั้น
มันมันคนละจังหวะ
เอ้า มันก็ได้อยู่เดะล่ะ อะ
มันบ่ได้เดียว
ก็เอาเจ้าของร้องได้เนาะ
มันบ่มันมันมันบ่คืออยากเม็ดเล่นะเคยเคยเม็ดเล่นะ
เออ ก็อันนี้ก็เมดเลย์ได้เดะล่ะ
พอใจหรือยังสาวจันมันแม่นบ่ล่ะ
อืม
หรือฝันหาสายคนใหม่หวยหวนส่วนในสงสารเฝ้าว่านท้องละวันจะใหญ่
บรรยากาศพี่น้อง
อยากอยากไปยังซี่นะ
อ่า พาพี่น้องไปยามรอบ จักสิมีหยังบ่หยังดอกมื้อวานไปก็เขาลักยามก่อน
พอใจ
เลยบ่ได้หยังมากินซ้ำ
พอใจหรือยังสาวจัน
เอาพี่น้องไปติดตามกันแล้วกันว่าสิได้หยังบ่ได้หยัง เอาพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว ไปยามรอบกัน ว่าสิแล้วง่ายบ่ หาอยู่หากินตามประสาคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปละพุ่นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอินดี้หน้าเวทีก็มักม่วน ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน ว่าสิมีหยังบ่มีหยัง เด้าเด้าอีหลาเด้าบ่ฮ้อนอีหลาฮ้อนบ่บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา วัวควายเต็มทุ่งนาเลยมื้อนี้มาสวย เอ้าย้ายหม้องละติ เอาอยู่หม้องนี้เด้หม้องเก่านี่บ่ได้ใส่แล้วบ่เนี่ย คือว่า เขายามอีกบ่ฮะ <laughs> ควายหยังสิย่างคันแท้เดี๋ยวนี้แปะแลดแปดเลยบ่พอแปะแลดแปดมีหยังบ่ล่ะ ฮะ มีอะไร คือว่ามันแปรอ๋อ มันเป็นพลาสติก รอบเพชรเอาตัวนี้
คนบ่คือมันหยังเนาะเออ
ใส่ใส่เอาคือตีนลวกอยู่ปลายังพอ
ปลาช่อนโต
ปลาช่อนโต
โอ้ยเบิ่งในงามแหม
ไม่โตเท่าไหร่หรอก มันยืดตัวนั้น
โอ้ย
ตัวกำลังพอปนตัวนั้น
โอ้ย
เห็นหอดเงาเจ้าของพี่น้องมัน ได้ปลาช่อนตัว ปลาช่อนหนึ่งตัว
โอ้ยงามมันคือเป็นสี
ให้ดูหน่อย ใส่ละโตปลา
นี่นะ
ปลาคอหนึ่งตัวพี่น้อง เอาละ
พอเลย
ง่าคืออ่าแห้งแท้
งานที่
ได้แล้วหนึ่งตัว คือเอากระสังไว้ใกล้น้ำแท้พอ คือมั่นใจมือเจ้าของปานนั้นแท้ เอารุ่น
โอ้ยเสียว
<laughs> จอมลงหันสิบ่ฮ้องว้ายว้ายพุ่นบ่
นี่เราพยายามจัน
ฮะ
ที่บ้านบึงสวรรค์นี่แหละ บักไงเนี่ยบักไงประมาณโลกพุ่นละ
อืมมันเป็นจั่งใดบัดนี้
เงือกงากท่านแล้ว
เออ
จับหัวมัน
เออ
โอ้ย ยืนโจโลอยู่หั่น
จอมลงน้ำบ่
จอมลงน้ำแล้วเนาะ
เพิ่นมั่นใจเจ้าของนะ
อืม
บ่ได้สันจ้อย
บ่ได้สัตว์
เอาเดี๋ยวพอเราสิใส่ไว้คืนแม่นุ่ยสินั่งท่าพี่น้อง นี่อันที่สองพี่น้อง แม่นุ่ยเลยใช่ปะ สิย่างมายามถาเรา ให้เราใส่อันนั้นเนาะอ๋อคือมีซีรีสีซ้อนแท้ สิมีหยังบ่ล่ะ ฮะ โอ้ยบ่มีดอกพ่อ พ่อ บ่มีดอก บ่มีมีปลาเดิดน้อยสองสามตัว มันเศร้าถือกแล้ววะ บ่มีจ้อยพี่น้อง ปกติสิ สิได้คิดต่อตัวนี้เด้หลังนี้เด้สุเทียนะ แต่มื้อนี้บ่มีหยังเลย ฟาวฟาว แห้วกินแห้วเลย สงสัยเบิดละมั้ง เนาะ เสียงกบฮ้องอยู่ทางใด กบโคกบ่พอ ฝนสิตกบ่กบเลยออก ฮะ ได้ยินตัวมีหูอยู่เนาะ ป๊าดบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ ที่พี่น้องเขามาเบิ่งมาแยง แม่นุ่ยพ่อแหลมทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำบายดีค่ะ